สื่อMultimedia เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ จัดทำโดย นายภัทรพล การว่า รหัสนักศึกษา ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งห้า สาขานวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อาหารหลักห้าหมู่ พูดถึงอาหารแล้วทุกคนย่อมเข้าใจถึงสิ่งที่กินเพื่อให้หายหิวและหายอยาก แต่หลายคนไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์และโภชนาการของอาหารเหล่านั้น จึงทำให้บางคนมีภาวะขาดสารอาหาร และบางคนเกิดภาวะเสื่อมถอยของร่างกาย เพราะไม่ได้อาหารครบตามที่ร่างกายต้องการ ร่างกายจึงแสดงออกมาตามสิ่งที่ขาด เช่น ขาดวิตามินเอ ทำให้ตาฟางมองไม่เห็นในที่มืด เพราะไม่ได้กินผักผลไม้ให้เพียงพอ เป็นต้น ดังนั้นเราควรมาทำความรู้จักกับอาหารหลักห้าหมู่อย่างถ่องแท้กันเถอะ อาหารหลักห้าหมู่จำแนกได้ดังนี้ เพื่อความเข้าใจง่ายเราจะจัดอาหารหลักห้าหมู่กันใหม่ เพื่อการจดจำที่ง่ายและสามารถทานได้อย่างถูกต้อง จะได้มีประโยชน์อย่างแท้จริง ซึ่งเราจำแนกอาหารเป็นห้าหมู่ และบอกประโยชน์รวมทั้งตัวอย่างดังนี้ อาหารหมู่ที่หนึ่ง เนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่วเม็ดแห้ง ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ประโยชน์ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายอันได้แก่แผลต่างๆ หรือจากการเจ็บป่วย จะถูกนำไปสร้างกระดูกกล้ามเนื้อ เลือด เม็ดเลือด ผิวหนัง น้ำย่อย ฮอร์โมน ตลอดจนภูมิต้านทานเชื้อโรคต่างๆ สรุปให้จำง่ายๆคือ เจริญเติบโต ซ่อมแซม สร้าง โปรตีน เป็นส่วนประกอบหลักของทุกๆเซลล์ในร่างกาย จึงถือได้ว่าอาหารหมู่นี้เป็นอาหารหลักที่สำคัญในการสร้างของร่างกาย ให้การเจริญเติบโตและทำอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้เป็นปกติ หมู่ที่สอง ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ประโยชน์ ให้พลังงานแก่ร่างกาย ให้ร่างกายสามารถทำงานได้ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย สรุปให้จำง่ายๆคือ ให้พลังงานบวกความอบอุ่น พลังงานที่ได้จากหมู่นี้ส่วนใหญ่จะใช้ให้หมดไปวันต่อวัน เช่น ใช้ในการวิ่ง เล่น เดิน ทำงาน การออกกำลังกายต่างๆ แต่ถ้ากินอาหารหมู่นี้มากจนเกินความต้องการของร่างกายแล้ว ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมัน และทำให้เกิดโรคอ้วนได้ อาหารหมู่ที่สาม ผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและแร่ธาตุ ประโยชน์ ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานเชื้อโรค ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติ มีกากใยมาก ทำให้ลำไส้ทำงานปกติ ขับถ่ายง่าย ตัวอย่างอาหารหลักหมู่นี้คือ ผักต่างๆ เช่น ตำลึง ผักบุ้ง ผักกาด และผักใบเขียวอ่อนๆ นอกจากนั้นยังรวมถึงพืชผักอื่นๆ เช่น มะเขือ ฟักทอง ถั่วฝักยาว เป็นต้น อาหารหมู่ที่สี่ ผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและแร่ธาตุ ประโยชน์ ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานเชื้อโรค ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้เป็นปกติ มีกากใยมาก ทำให้ลำไส้ทำงานปกติ ขับถ่ายง่าย อาหารหมู่ที่ห้า น้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารประเภทไขมัน ประโยชน์ ให้พลังงานแก่ร่างกาย สะสมไว้ใต้ผิวหนังส่วนต่างๆ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และร่างกายจะดึงออกมาใช้เมื่อเวลาจำเป็น ช่วยดูดซึมวิตามิน ชนิด และละลายไขมัน อันได้แก่ วิตามิน เอ ดี อี และ เค ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาชมวิดีโอกันนะครับ
อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมาโคช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรส มีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุณล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโตเนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันกินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมพรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรสมีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่นอาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีคุณกับร่างกายอาหารหลักมีห้าหมู่ รู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับอาหารหลักห้าหมู่ กระผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ